ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงช้างเผือก1ใน10ล้านจะเจอ โดยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกร ไม่แพ้ใครที่ไหน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแสงสว่างมนจันทราส่องแสงมาจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาซึ่งความประสมเร็จจะเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จมันต้องมีสัญญาณ จะทำให้ท่านเห็นท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะผมท่านจะได้รับโอกาสทองสังเกตให้ดีมีโอกาสทองขึ้นมาในชะตาชีวิตดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซะที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วท่านต้องพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ครับผมหนึ่งในล้านจะเจอดวงช้างเผือกซ่อนเอาไว้นะครับผมซ่อนเอาไว้นะครับมีทั้งพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะผมเข้ามาประเดประดัง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ นะผมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผมสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน นะผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจนะผมตั้งมั่นออกเดินทางจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะนำพาซึ่งความสำเร็จท่านจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชะตาชีวิต ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จทำให้ท่านตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโลกนี้ เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจ สังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง ถ้าผมเดี๋ยวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสบความสำเร็จด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับดวงชะตานี้ต้องตั้งมั่นเอาจริงเอาจังเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร1ในล้าน1ใน10ล้านจะเจอดวงช้างเผือกเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านหลังใหญ่สร้างบ้านให้พ่อแม่ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ นะผมท้ายคลิปรับฟังคำทำนายชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะครับรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภจะเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับใบไม้ที่ค่อยๆ เปลี่ยนสีในช่วงฤดูกาล พลังงานของเดือนนี้จะส่งผลให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงที่แข็งแรงขึ้น พร้อมกับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังค่อยๆ เปิดออกมาให้เห็น ด้านการงาน เส้นทางแห่งความมั่นคงและการเติบโต ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการปูพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับชาวราศีพฤษภ คุณจะพบว่าตัวเองมีความอดทนและความเพียรพยายามที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับนักสถาปนิกที่กำลังวางผังสำหรับอาคารขนาดใหญ่ คุณจะใช้เวลาในการวิเคราะห์และวางแผนงานอย่างรอบคอบมากขึ้น หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่าผู้บังคับบัญชาเริ่มมองเห็นความสามารถและความน่าเชื่อถือของคุณมากขึ้น อาจมีโครงการสำคัญที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล หรือบทบาทหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหม่ หรือได้รับความไว้วางใจให้ดูแลลูกค้าสำคัญ การที่คุณทำงานด้วยความระมัดระวังและใส่ใจในรายละเอียด จะเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณโดดเด่นในช่วงนี้สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังและค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่ควรรีบร้อนหรือตัดสินใจเร็วเกินไป ความอดทนและความมั่นคงที่เป็นลักษณะเด่นของคุณ จะช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตาม คุณอาจพบกับความท้าทายในเรื่องของการปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือวิธีการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป ลักษณะที่ชอบความมั่นคงและคุ้นเคยของคุณอาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค่อยๆ ปรับตัวและพบว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สามารถนำมาซึ่งประโยชน์ได้ ด้านการเงินเสถียรภาพและการลงทุนระยะยาว ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ จะมีความเสถียรและแข็งแรงขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับต้นไผ่ที่มีรากฝังลึกและแข็งแรง รายได้ของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นจากการทำงานที่มั่นคง และการลงทุนที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ คุณจะมีโอกาสได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น โบนัสพิเศษจากการทำงาน เงินปันผลจากการลงทุน หรือการขายทรัพย์สินที่ได้กำไรมากกว่าที่คาดหวัง อาจเป็นการขายบ้านหลังเก่าที่เก็บไว้นาน หรือการได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ เงินที่ได้รับนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณ การออมเงินในเดือนนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่น คุณจะพบว่าตัวเองสามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น และมีวินัยในการออมมากกว่าเดือนที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่น คุณอาจตัดสินใจทำอาหารเองมากขึ้น แทนการสั่งอาหารจากร้าน หรือเลือกใช้บริการที่ประหยัดกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะสะสมเป็นจำนวนเงินที่น่าประทับใจในระยะยาว สำหรับการลงทุน เดือนนี้เหมาะสมกับการลงทุนระยะยาวที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง เช่นกองทุนรวม พันธบัตรรัฐบาล หรือทองคำ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นตัวเลือกที่ดี โดยเฉพาะที่ดินหรือบ้านในทำเลที่มีศักยภาพในการเติบโต หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือต้องการการตัดสินใจรวดเร็ว เช่นการเทรดหุ้นระยะสั้นหรือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซี อย่างไรก็ตามระวังการใช้จ่ายเกินตัวในเรื่องของการซื้อของฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะสินค้าแบรนด์เนม หรือเครื่องประดับที่ราคาแพง คุณอาจรู้สึกอยากซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือเครื่องประดับที่ราคาแพง แต่คุณคิดให้รอบคอบก่อนว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นจริงหรือไม่ ความชอบความสวยงามและสิ่งที่มีคุณภาพของชาวราศีพฤษภอาจทำให้ใช้จ่ายมากเกินไปได้ ด้านความรัก ความอบอุ่นและความมั่นคงในความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด การเปิดรับและการพบเจอ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ พลังงานของความรักจะเข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับดอกไม้ที่กำลังจะบาน คุณจะมีเสน่ห์และความดึงดูดที่เพิ่มขึ้นทำให้คนรอบข้างมองคุณด้วยสายตาที่แตกต่างจากเดิม คนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะมีลักษณะที่มั่นคง ใจดี และมีความซื่อสัตย์สุจริต การสื่อสารในเรื่องความรักจะราบรื่นมากขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองสามารถแสดงความรู้สึกได้ตรงไปตรงมามากกว่าเดิม ไม่ต้องอ้อมค้อมหรือเก็บอารมณ์ไว้ในใจ หากมีคนที่คุณสนใจ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการแสดงความรู้สึก หรือเริ่มต้นคุยกันให้ลึกซึ้งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังอย่าเร่งรีบเกินไป ธรรมชาติของคุณที่ชอบความมั่นคง และค่อยเป็นค่อยไปจะเป็นประโยชน์ในเรื่องนี้ ให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้ง การสร้างมิตรภาพที่แข็งแรงก่อน จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีรากฐานที่มั่นคง
สำหรับคนที่มีคู่ ความลึกซึ้งและการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่รักหรือคู่สมรสแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงและลึกซึ้งขึ้น เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ได้รับการดูแลอย่างดี ความรักของคุณจะเติบโตและแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปอย่างงดงาม ความเข้าใจระหว่างคู่รักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะพบว่าการสื่อสารกันเป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน และเรื่องใหญ่ ๆ ที่สำคัญต่ออนาคต อาจมีการวางแผนเรื่องใหญ่ร่วมกัน เช่นการคือว่าน การวางแผนการเงินระยะยาว หรือการมีลูก หากเป็นคู่ที่พบกันมานาน อาจมีการคุยกันเรื่องการแต่งงาน หรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน ในแง่ของความโรแมนติก คุณจะพบว่าตัวเองและคู่รักมีความต้องการที่จะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่เป็นการใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยกัน เช่นการทำอาหารร่วมกัน การดูหนังที่บ้าน การไปเดินเล่นในสวนสาธารณะที่คุณชอบไปเดินเล่น หรือการวางแผนเดินทางไปเที่ยวสถานที่ที่ทั้งคู่ใฝ่ฝันมานาน การให้และรับในความสำคัญจะมีความสมดุลมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้ว่าคู่รักให้ความสำคัญและเข้าใจคุณมากขึ้น ในขณะเดียวกัน คุณก็จะมีความปรารถนาที่จะให้และดูแลคู่รักมากขึ้นเช่นกัน อาจแสดงออกในรูปการไปซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆ การทำอาหารที่คู่รักชอบหรือการให้การสนับสนุนทางใจในเวลาที่เขาต้องการ อย่างไรก็ตามอาจมีความตึงเครียดในเรื่องของการใช้จ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคู่รักมีแนวคิดเรื่องการเงินที่แตกต่างจากคุณ คุณที่ชอบความมั่นคงและการออมอาจขัดแย้งกับคู่รักที่ชอบใช้จ่าย หรือลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การพูดคุยอย่างเปิดใจและหาทางประนีประนอม จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการปูพื้นฐานในทุกด้านของชีวิต ใช้ความอดทนและความมั่นคงที่เป็นจุดแข็งของคุณ ในการสร้างสิ่งดีๆ ที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือความรัก จงเชื่อมั่นในตัวเองและกระบวนการที่คุณกำลังผ่าน แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นช้า แต่จะแข็งแรงและคงทน เหมือนกับการสร้างบ้านที่ต้องใช้เวลาในการวางรากฐาน แต่เมื่อเสร็จแล้วจะอยู่ได้นานและปลอดภัย อย่าลืมดูแลตัวเองทั้งกายและใจทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุข เพราะความสุขและความมั่นคงในภายใน จะเป็นพลังงานที่ช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกความท้าทาย และเข้าถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้